กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive ครับผมก็คลิปนี้จะเป็นรีวิวตัวของน้อง Shiroko Terror กันบ้างนะครับนะก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นอีกตัวละครตัวหนึ่งนะครับผมที่สมศักดิ์ศรีตัวละคร festival 3.5 ปีครับเพราะว่าโกงโหดมากนะครับผมในบางกรณีครับผมนะอาจจะโหดกว่าลูโฮซะด้วยซ้ำนะครับนะเพราะว่าตัวของโฮชิโนะโหมดเอาจริงนั้นจะมีทั้งโหมดแท้งและก็โหมดแบบโจมตี แต่โหมดโจมตีของโฮชิโนะครับผมก็จะมีปัญหาในเรื่องของการที่มี skill เคลียร์มอนหมู่นะครับนะก็พูดง่ายคือสามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับนะแต่ถ้าเกิดเรื่องในการโจมตีเป้าหมาย target เดียวรับประกันเลยครับว่าตัวของดองชิโรโกะเนี่ยน่าจะโหดกว่าชิโรโกะโหดกว่าโฮชิโนะแน่นอนนะครับนะแน่นอนครับผมว่าโหดยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมแต่ก่อนอื่นก็ขอแนะนำบริการร้านเติมเงินเกม BlueArchive เรือจิโร่เติมเงินได้แพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย เอาละครับผมว่าแล้วก็ไปดู skill กันเลยนะครับ อย่างแรกครับผมนะตัวของน้อง Shiroko Terror นะครับผมนะก็จะมาในฐานะตัวละคร striker attacker ครับนะกระสุนฟ้าเกราะฟ้านะครับผมในเมืองสีแดงกลางแจ้งสีเขียวครับในอาคารสีเขียวเช่นเดียวกันนะครับนะแต่ค่อนข้างจะโดดเด่นในส่วนของพื้นที่กลางแจ้งเป็นหลักนะครับนะพลังโจมตีครับผมก็อย่างที่เห็นนะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มีค่าพลังโจมตีที่สูงนิดนึงนะครับผมแต่ก็อาจจะไม่สูงเวอร์นะแต่ก็ประมาณ 5,209 นี่ก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับนะอันนี้ก็คือเป็น stat ของ 5 ดาวปืน3เลเวล90 ใส่ของ tier 9นะครับนะแต่ว่าปืนตัวส่วนนี้อย่างที่เห็นนะผมยังไม่ได้อัพเต็มเพราะเนื่องจากว่าหินอัพปืนเกลี้ยงหมดไม่เหลือแล้วนะครับนะคงต้องไปรีบฟาร์มด่วนแล้วในอนาคต มาดูในส่วนของ E skill กันก่อนดีกว่านะครับผมนะโดย E skill ของชิโรโกะครับผมเป็นการเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีนะครับผมค่าคอร์สแค่ 3 เท่านั้น โดยจะทำการเรียกโดรนออกมาโดรนนี่จะอยู่ได้ทั้งหมด 40 วินะครับตราบใดที่โดรนยังอยู่นะครับผมนะการโจมตีปกติของน้องชิโรโกะจะแรงขึ้น 120% นะครับนะและมีผลในเรื่องของการเพิ่ม cri rate ครับผม 67.3% และก็ cri damage อีก 134% นะครับนะโหคือโหดมากๆนะครับนะและตอนขณะปล่อยโดรนออกมาครับผมนะตัวของน้องชิโรโกะจะสูญเสียนะครับผมนะ HP สูงสุดไป 20% นะครับนะ ก็ถือว่าเอาง่ายก็คือน้องแกก็เป็นสไตล์ที่สาย auto attack ครับผมก็คือเรียกโดรนออกมาแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีนะครับนะ ต่อไปนะครับผมในส่วนของ normal skill ครับ normal skill ของน้องชิโรโกะจะมีทั้งหมด 2 โหมดด้วยกันนะครับนะเริ่มจากโหมดแรกเป็นโหมดที่ไม่มีโดรนอยู่นะครับนะทุกๆ 40 วิครับนะจะทำการโจมตีเป้าหมายศัตรู 1 ตัวความเสียหาย 704% นะครับนะแต่ถ้าเกิดมีโดรนออกมาปุ๊บก็จะเปลี่ยนทันทีครับผมก็จะกลายเป็น ความเสียหายศัตรู 1 ตัว 902% นะครับนะ ถ้าเกิดโดรนหายก็จะกลับไปใช้โขของ skill 1 ตามปกตินะดังนั้นก็ต้องบอกเลยว่ามีโดรนดีกว่าเยอะครับ Passive นะครับผมนะก็จะเป็นความสามารถครับผมในการเพิ่ม critical damage นะครับนะเพิ่มพลังโจมตีนะครับเพิ่มพลังโจมตีนะ เพราะว่าเดี๋ยวตบปืนก็จะเป็นในส่วนของเพิ่มในส่วนของ critical damage ติดเข้ามาครับ ต่อไปนะครับผม sub skill นะครับนะเพิ่มความเสียหายกระสุนฟ้านะครับผมนะก็ 49.25% นะครับนะและขณะเดียวกันครับผมหากน้องชิโรโกะครับผมเลือดต่ำกว่า 1% เมื่อไหร่นะครับนะจะได้สถานะอมตะนะครับผมนะเป็นเวลา 15 วินาทีนะครับนะ ก็กลายเป็นว่าพูดง่ายก็คือถ้าเกิดชิโรโกะเลือดหมดปุ๊บก็จะได้อมตะเป็นเวลา15 วิ cooldown skill นี้90 วินะครับนะและในสภาพนั้นครับผมก็การโจมตีทั้งหมดก็จะเป็นการฟื้นฟูเลือดไปด้วยนะครับ ก็ถามว่าขี้โกงไหมก็อมตะแล้วไม่ตายก็ถือว่าโกงใช้ได้เลยครับนะสำหรับน้องแกนะ มาพูดถึงความโหดหรือความสุดยอดของตัวละครตัวนี้กันก่อนดีกว่านะครับนะอย่างแรกเลยครับผมก็คือ EX Skill ครับผมนะที่มีการ buff ที่เรียกว่าค่อนข้างจะ over มากๆนะครับนะ buff พลังโจมตีครับผมสูงถึง 120% นะครับ buff crit rate 67.3 นะครับ crit damage อีก 134 นะครับนะพอเป็นในส่วนของ buff ตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นแค่ในส่วนของ buff รูปแบบการเปลี่ยนการโจมตีนะครับนะมันเลยทำให้เราสามารถจะใช้ตัวของอาโกะฮิบารินะครับผมหรือจะเป็นตัวของคายโกะครับทำการ buff ได้นะครับนะก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ โหดมากครับผมนะเราสามารถใช้ตัวละครครับผมสายสนับสนุนครับมาสนับสนุนตัวของน้องชิโรโกะทำให้พลังโจมตีของน้องแกค่อนข้างจะถือว่าขี้โกงมากๆนะครับนะ แล้วก็ 40 วิตรงส่วนนี้ก็ถือว่าเป็น skill ที่ถือว่าโอเคอยู่แล้วนะครับนะความเสียหาย 902% 902% นี่พุ่งตรงนะมันประดับ EX skill เลยนะครับนะคือมันแรงมากๆนะครับนะ 902% เนี่ยมันแทบจะเป็น EX skill แบบย่อมๆเรียบร้อยแล้วนะครับ Passive นะครับผมอย่างที่บอกไปนะมีทั้งเพิ่มในส่วนของ Critical Damage นะครับผมแล้วก็ในส่วนของพลังโจมตีด้วยนะคือต้องบอกไว้ก่อนว่า Critical Damage อ่ะคือเพิ่ม rate critical ไป 67.3% แล้วนะครับนะดังนั้นเนี่ยยิงทุกดอกนี่แทบจะติดคีแล้วนะครับนะและไอ้เรื่องในเรื่องของการเพิ่มในส่วนของ damage กระสุนฟ้าอีกทีด้วยนะครับนะก็ยิ่งทำให้ตัวละครตัวนี้ค่อนข้างจะ OP มากๆ และไอ้ skill กันตายนะครับผมนะที่ตอนเลือดต่ำกว่า 1% ปุ๊บก็จะเป็นอมตะ 15 วิ และตอนที่เป็นในส่วนของสถานะอมตะเนี่ยโจมตีก็จะได้การฟื้นฟูเลือดด้วยเนี่ยก็เป็นอะไรที่โหดมากเช่นเดียวกันนะครับนะ แต่ก็ข้อควรระวังจริงก็น่าจะเป็นแค่อันนี้แหละครับผมนะก็คือเมื่อมีการใช้โดรนปุ๊บจะดึง HP ไปสูงสุด 20% นะครับนะถามว่าดึงเยอะไหมคือถ้าเกิดไปอยู่ในด่านบางด่านที่เรียกว่าเฉียดฉิวจริงๆครับผมนะอย่างเช่นการตี raid boss เนี่ยบางครั้ง 20% ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ชี้เป็นชี้ตายได้นะครับนะไงก็ต้องระวังตรงส่วนนี้ด้วย แต่ก็อย่างที่บอกไปครับน้องแกอมตะได้1ครั้งนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับนะเดี๋ยวเราจะเอา Shiroko ครับผมไปทดสอบแบบเดียวกับตัวของโฮชิโนะล่างหมดเอาจริงกันนะครับนั่นก็คือไปลุยตีกล่องกันนะครับทดสอบ damage ก่อนนะครับนะ โอเคนะครับ เอาละครับผมเดี๋ยวเราจะมาทดสอบแบบเดียวกับลุงโฮกันเลยนะครับนะทดสอบในส่วนของการตีกล่องเลเวล80นะครับเอาจริงเนี่ยถ้าเกิดของผม full หรือแน่นกว่านี้ก็ทำได้นะ อ่ะมาทดสอบในส่วนของตัว damage กันก่อนนะครับนะโดยหลักๆครับเราก็จะ set skill นะให้ลุงเป็นในส่วนของ Shiroko นะครับนะ ขึ้นหน้านะครับผมแล้วก็เป็นอาโกะกับฮิเบริตามมาครับ แล้วก็จุดเด่นของ Shiroko Terror ครับผมก็มีในเรื่องของการ โชว์ในเรื่องของตำแหน่งยืนได้ด้วยนะครับนี่อันนี้อุ้มก่อนนะ อุ้มก่อนนะครับ <laughs> มีแอบยิ้มหน่อยๆน่ารักดีนะครับนะแล้วก็กลับมาหูตกเหมือนเดิมครับเหมือนหมาหงอย <laughs> นะ แล้วก็ เมื่อไหร่จะเปลี่ยน เปลี่ยนท่ายืนแล้วนะครับนะ ก็เป็นท่ายืนข้างครับผมนะก็สวยอีกแบบนะครับสำหรับตัวของน้องชิโรโกะเรา ปะลุยกันเลยครับ ก็จะเป็นแบบเดียวกับลูโฮนะผมก็ปล่อยให้ auto attack ไปเลยนะครับนะ เดี๋ยวแป๊บนึงกด auto ก่อน เห็นไหมครับพอใช้ในส่วนของ E skill ครับผมเลือดก็จะหายไป 20% ทันทีนะ แล้วก็อย่างที่เห็นครับทุกดอกการโจมตีแทบจะเป็น critical แล้วนะครับนะคือตีคีเยอะมากนะครับนะ ปริมาณการโจมตีนี่คือว่าโหดมากนะครับเลือดที่หายไปไวมาก เนี่ยนะครับผมนะ เนี่ยครับผมเรียกว่าโอ้โห ไปไวมากเลยครับน่าจะทำเวลาดีกว่าลูโฮซะด้วยซ้ำนะ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับเพราะว่าตัวของชิโรโกะออกแบบเป็นการโจมตีเน้น target เดี่ยวเป็นหลักเลยนะครับนะ เรียบร้อยครับ โอ้โหยิงสะใจคีทุกดอกแถม buff ไม่ทับด้วยนะครับนะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับนะสำหรับตัวของน้องชิโรโกะของเรานะครับนะยิงมันสะใจจริงครับ เดี๋ยวจะเอาไปลุย arena สักนิดหนึ่งนะครับนะมาดูซิว่า skill อมตะจะเป็นยังไงกันบ้างถ้าเกิดเอาไปลุย arena กัน
あれ、見えますか？プラナちゃん。
อ่ะหมดรอบแล้วไม่เป็นไรนะเรากดใหม่กันซ้ำอีกรอบกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนแป๊บนึงนะครับนะเอาชิโรโกะมาแทนนะครับนะแต่อย่างที่บอกไปครับผมข้อเสียของการเอาลง arena ก็คือส่วนใหญ่แล้วเราต้องการ skill ที่เห็นผลทันทีนะถ้าเกิดเอาชิโรโกะไปลง arena นี่จะเทพแค่ไหนก็เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันแล้วกันนะครับ เพราะว่า skill ใน arena ส่วนใหญ่คือเราต้องการเห็นผลทันทีไงใช่ไหมแต่พอเป็นชิโรโกะขึ้นมาก็คือเป็นการปล่อยโดรนออกมามันไม่ค่อยจะเห็นผลก็ส่วนนี้มันต้องรอให้น้องแกเริ่มทำการโจมตีไปก่อนนะครับ
計算通り。前方へ突撃。ちょっとだけ本気でいきましょうか。はい。まだ終わ
อมตะไม่ตายนะครับนะเหลือเลือดต่ำกว่า 10% ยังอยู่รอดอยู่นะครับนะ อย่างที่เห็นนะครับนะชิโรโกะเราก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งครับแต่สุดท้ายก็โดนอย่างอื่นสอยตายอยู่ดีนะครับ
勝利の
โอเคนะครับผมนะแต่ฝั่งนู้นไม่เป็นอะไรเลยครับนะ
終わらないわよ。思い出す。
ไม่หรอกเรามาปุ๊บโดนฮารุนะระเบิดใส่ด้วยครับผมทีมก็เลยพังด้วยนะครับหลักๆอ่ะก็ประมาณนี้นะครับนะก็ยังเห็นครับผมมาถึงแม้จะแพ้แต่เราก็เห็นแล้วน้องชิโรโกะของเราก็เป็นยืนเป็นอมตะได้อยู่นะครับนะ เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันเดี๋ยวจะมีคลิปในส่วนของ arena แบบทดสอบจริงจังทีหลังตามมานะครับอันนี้ก็อย่างที่เห็นว่าถ้าเกิดเลือดต่ำกว่า 1% ปุ๊บน้องแกจะเข้าสภาพอมตะทันทีนะครับนะก็เกิดไปว่า ก็สามารถฉุกเฉินเนี่ยก็สามารถเอาตัวรอดเองได้ด้วยถึงดับหนึ่ง โอเคครับก็ถ้าถามว่าแล้วชิโรโกะกับโฮชิโนะบทเอาจริงเราควรเปิดใครดีกว่ากันนะครับนะในเรื่องของการใช้งานแบบหลากหลายโฮชิโนะค่อนข้างจะตอบโจทย์มากกว่าแต่สำหรับตัวของน้องชิโรโกะนะครับผมนะก็ต้องบอกเลยว่าเทพมากครับผมในเรื่องของการตีเป็น damage นะครับนะค่อนข้างถือว่าโหดมากโดยเฉพาะตัวของน้องชิโรโกะของเราเนี่ย content ไต่หอนะครับนะน่าจะสามารถแสดงความเทพออกมาได้อย่างชัดเจนสุดๆเลยนะครับและแน่นอนครับผมว่าในเรื่องของการเอาไปลงชิโรคุโระนะครับผมหรือจะเป็นบอสก็อตนะครับผมนะก็น่าจะใช้งานได้ดีแทบไม่ต่างกันเลยนะครับนะแต่ก็ตัวละครตัวนี้ก็ค่อนข้างจะถือว่า OP มากๆนะครับผมรับประกันความเทพได้เลยดังนั้นถ้าถามว่าควรเปิดใครดีกว่ากัน เลือกทำไมครับเอาทั้งคู่สิครับนะของอย่างนี้เทพขนาดนี้ไม่ควรพลาดอยู่แล้วนะครับนะและวันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับ